สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้องมื้อนี้เนาะค่ะสาวเฉิ่มกับจะพาพี่น้องเนาะค่ะมาลุยหน่อไม้ไผ่ป่าก่อนค่ะลุยหน่อไม้ไผ่ป่าเนาะเพราะว่ามื้อนี้น่ะไอ้ได้ส่งสัญญาณดีแล้วล่ะค่ะสาวเฉิ่มว่าเมื่อวานนี้สาวเฉิมได้หน่อไม้มากะหน่อไม้ไผ่ป่าคงจะออกแล้วค่ะก็เลยพาพี่น้องมาดอนใหญ่เนาะค่ะไปค่ะไปลุ้นนำกันเนาะค่ะฝากเป็นกำลังใจในเด้อพี่น้อง
ไปครับ
ตอบเลยค่ะ
นี่
หน่อไม้กำลังออกพี่น้อง เพิ่นก็จะเป็นหางเต่าตาเต่า ที่จริงหน่อไม้หางเต่า ที่จริงเพิ่นหางอีสานเนี่ยเพิ่นจะเอิ้นหน่อไม้เนาะค่ะนั่นล่ะ <laughs> เขาก็เลยเอิ้นหางเต่าเอา ไปต้มมันหวานเด้อเนี่ยพี่น้องเนี่ยค่ะต้มมันหวานค่ะ
นี่
มาออกน้ำโคกเลยเถอะ โอ้ นอนไงนี่
ปีนี้น้อยไงน้องงาม
นี่นอนไงนอนงาม
น้อยแหลกมั้ย
นอนแรกของปีเด้อค่ะพี่น้อง เนาะคุณน่ะ
อืม
อ๋อ
ตรงนี้ครับ
พูดเถอะนอนไหนไง
ไปครับ นี่
โอ้นอนนี่ไง
น้องมีน้องงามยังไง
นอนงามค่ะ โอ้ยออกอีหลีเนาะเธอเนาะเกือบบนเฮาบ่มา ค่ะ
ใหญ่เถอะ
พี่น้องเบิ่งค่ะเป็นหัวตะออกครับบ่พี่น้องมาเด้
โอ้งามเลย
บ่ มันจะนอนขาวๆเป็นสอนนี่ นอนไปป้าเนี่ยเอาง่าย วันนี้สวนน้องมานำเด้อค่ะ น้องมานำ นะคะ เดี๋ยวเพิ่นมาเรียนรู้วิชาค่ะพี่น้อง
โอ้น้องงามดีเนาะ ขาวจั่วครับปลายครับนี่
หัวตะปงครับนี่พี่น้อง
ครับ
อะไรบ้าง เดี๋ยว เป็นจังสี่เธอ อ่อนปะเนี่ย อ่อนปะ
ไป นี่
โอ้โห
งาม
น้องนี่ยังขาวจนปูนยุดค่ะพี่น้องต้องมาทายครั้งนี้นะเธอเนี่ย
โอ้ โอ้น้องงามดีนะเป็นนอน
พี่น้องมึงดูหลักค่าคุณนะ
ครับ
หวังได้
น้ำไหลครับ
หวังได้ คมแบบนี้แน่เลย มันจะอ๋อพี่น้องต้องเบิ่งดีๆคุณนะ เห็นไหมค่ะ ขาวจั่วเลย ค่ะ
ครับ โอ้อยู่ในเห็นไหม
หนอใหญ่กระดอกกระเดือเนาะ ตาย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 
งาม
เลือดพี่น้อง
น้องตับน้องหนาเลยน้ำ
เรียบร้อย
สองนอปะ
โอ้สองเนาะ เฮ้ยเห็นว่าเฮ้ยทายงานนั่นนะ
เห็นอยู่เถอะ
โอ้
โอ้นอนี่
โห
พอดีเลยนะ
พี่น้องมึงดูนี่อีกนอนหนึ่งเด้อเถอะ เลยต้องได้ทุกทาค่ะ คือน้องใหม่เขา
สอนตัวละนอพี่น้อง
มีสองนอนนี่ค่ะ
สองนอนี่ครับใหญ่ซะเหลือเกิน ไปครับพี่น้อง
ดูพี่น้อง โอ้
ได้นี่
โหลหนึ่งค่ะนอนละโหล
ไปนี่
ออกไม่ทอกันหมดเนาะ มื้อนี้พาน้องมาเรียนรู้งานน้ำค่ะบ้าวเบี้ยว พาเบี้ยวพาลุยพาแสบค่ะเพิ่นมาเบิ่งงานน้ำ
เอามึงนอนนี่
ดูพี่น้อง แต่ละนอเพิ่นไม่เอา เข้าไปยากค่ะ เรียนทางมีดเด้อ
นอนละโลมานี่
เนื้อมีดนี่เขาจะได้เนื้อน้ำใหม่งาม
เบิ่งครับ
โอ้ พี่น้องมึงดูค่ะ
ไป นี่ครับงามๆเลย
พี่น้องค่ะต้องเบิ่งดีๆค่ะมึงดู
ขาวๆ
ขาวๆพุ่นน่ะ เหรอค่ะ โอ้
ไป แบบ
ปิดไปพร้อมแล้วค่ะ
ดูลูกกูขึ้นมาครับ
มึงดูพี่น้อง ต้องเบิ่งสิได้แล้วค่ะเนี่ยเพราะว่าน้องใหม่เพิ่นจะซ้ำนี่หมดค่ะเดี๋ยวเนี่ย
โอ้ นอนนี่
เห็นบ้างตัว นี่ปุ๊บเอากระแทงสิเด้อค่ะจึ๊บ แทงกลับไปก่อน คิดไว้น้ำค่ะ
โห เกิดที่ไหน
นี่ งาม
โอ้โหมึงดูพี่น้อง
ขาวจั๊ว
ขาวจั๊วค่ะแทงเข้าไปแบบนี้เด้อค่ะแปลว่าแก เนี่ยแกเขาก็แทงขึ้นมาอีก
ครับ
หน่อไม้ออกไหมพี่น้องอุ้ยโอ้ ป่าใหญ่กับยุงหลายเด้อค่ะ หน่อไม้นี่นะ
นี่นอสองนอเลย นอหนึ่ง
หน่อนึงอีกค่ะห่างกันเลย สำนีกำลังพอตุ่ม รับรองว่าน้อยยาวนี่หายากอยู่ดอกค่ะเพราะว่าเป็นหัวตะออกอีหลีมึงดูฝุ่นนะ
ไป
ขาวจั่ว
ปกไว้ปะเถอะ ปกไว้
โวยน้ำเด้อค่ะ
นี่ครับบรรยากาศในป่าเขา
หาไปเรื่อยๆพี่น้อง
เป็นยังบ่ออกเฮิงครับห่างๆ
ออกเมืองตะบานน้องใหม่กำลังงาม น้องใหม่กำลังตะปุตะปุ ค่ะพี่น้อง
นี่
งามนี่โตโก้อยู่ค่ะพี่น้องปุ่นน่ะสองนอโตโก้อยู่ถาบ้าเบี้ยวมาท้ายน้ำ โอ้โห
นี่
โอ้
สองนอครับพี่น้อง
พี่น้อง <laughs> พี่สำคัญเอาน้ำใหม่ครับพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องกัน
นี่
โตโก้อยู่
โอ้
โก้ครับ
ครับเบิ้งน้ำใหม่เกาะนี่นะครับ
มึงดูค่ะ เนี่ยสิบอกวิธีเอาหน่อไม้ให้น้องเบิ่นพร้อมค่ะนี่เด้อเบิ่งเด้อ บ้าเบี้ยวเบิ่งเนี่ย
นี่
อันนี้มันหน่อไม้ไปทางนี้นะปาดทางนี้เด้อ
ครับโอ้นี่ครับ
นี่ ปาดเข้าไปเลย
วันนี้ก็ได้มาเรียนรู้การเอาหน่อไม้พร้อมครับพี่น้อง หน่อไม้ก็น้อยไงครับ
หน่อไผ่ป่าบอกพี่น้องเพิ่นเนี่ย
นี่งาม
ครับเป็นหน่อไม้ไผ่ป่านะครับ
หุ่น ค่ะมึงดูเดี๋ยวพี่น้อง เบื้องหลังการทำงานตีนี่ล่ะ
<laughs>
ท้ายอันท้ายไอ้หูดำเนี่ยนะ ว่าเพิ่นท้ายกันอยู่จังใดเนาะมาเด้อพี่น้องเพียค่ะมาเบี้ยวเพิ่นมาเล่นน้ำค่ะ
ครับวันนี้ก็สิ
บ่แม่นมาเล่นดอกเสริมกับ
มาเรียนครับมาเรียนการเอา
พามาเรียนรู้
หน่องามเลย
หน่อไม้ครับ
พี่น้องเพิ่นขอเขามาหลายว่าก็สอนให้น้องแน่
นี่ครับ
ไอ้จูดเอาหน่อไม้เนาะค่ะ ก็บอกวิธีเนี่ยคันหน่อไม้ตั้งไปทางนี้ให้ตัดทางนี้เด้อ
ได้สองหน่อ
มื้อนี้มาเป็นคนอันแดกกันหน่อไม้ให้พี่สาวเสริมครับพี่น้อง <laughs> ไปหาซอยกันนะครับมาครับ
ไปหาซอยกันเนาะพี่น้องไปค่ะคุณน่ะเมื่อก่อนนี่ค่ะ
ไปครับ
สองนอ
สองนอนตะนอนใหญ่ครับ
เบิ่งค่ะคุณน่ะ โอ้
นะครับพี่น้อง พี่สาวเสริมก็อยู่ไทยประมาณนี้แหละครับเวลาเป็นคลิปนะครับพี่น้อง
<laughs> เมื่อนี้ต้องป้าเบียวต้องเสียค่านั่นเดี๋ยวเนี่ยมาลอยแอบท้ายนี่เนาะ
มาเพียงว่าอะไร
หน่องามพี่น้อง
ให้เบื้องหลังพี่สาวเสริมครับพี่น้อง
เออ มาแอบท้ายเสริมกับนายหูดำ
เป็นนะครับ นะครับ
หาได้พี่น้อง
พี่เป็นเอาน้ำใหม่นะครับพี่น้องนะครับ
น้องใหม่ค่ะ
เดี๋ยวเป็นได้ทำกันเลย พี่น้องเอาเบิ้งนะครับ
แล้วก็เบิ้งให้เราเรียนรู้
ไปหาน้ำใหม่ซอยเพียเสริมพร้อม
นี่ครับ
มาเรียนรู้พร้อมนะครับ
พี่น้องน้องใหม่ค่ะ
โอ้หน่องามพี่น้อง ทางครับ
เด้อค่ะ
หน่อไหน
นอนนั่นออก
โอ
ก็งามดิ
้
นอนนั่นออกจากนอกกันไม่ได้
ทำมาอยู่นี่ครับ พี่น้องเบิ่งกัน เบื้องหลังสาวเฉิ่มแล้วครับวันนี้
นี่
นะครับปัญหากับน้องใหม่โอ้ยตอนนี้
เดี๋ยวค่ะต้องเอาน้ำออก
โอ้น้ำก็ไหลครับ
อันตรายหลาย
มาเรียนรู้การผัดหน่อไม้สินะครับพี่น้อง
โอ้ย
ระวังมือด้วยฮะ นั่นแหละ
นะ ดูนี่ ถ้ามีดนี่ก็ใส่เป็นนาฬิกาบ่ ผงหล่อเลยนี่
น้องจำเป็นสีไทยอยู่ประมาณนี้ครับ
แต่ละนอนก็ไม่ได้เอาง่ายๆเนาะค่ะ คนน้อยใหญ่อยู่แล้วกกคนคนนะ
โอ้หลายนอแท้
คนนะ
ต้องนอกไปพี่น้อง
นอน
นอไม่สองนอสามนอตัวน่ะ
เอาไหนอีกครับ
ธรรมดาครับ
นอนนั่นบ้าแบบ
ไปครับ
อยู่ไหนมาไหนเพิ่นก็เอาได้นะครับพี่น้อง
ฉันบ้านน้องใหม่ดิเนี่ย ไหนเนาะพี่น้อง ออกไปหางมันกันค่ะ
บ้าเบียวเหลียวบ่เห็นครับ
นี่
คุณพูนมาเนี่ย
ในดินพูนๆนะครับพี่น้อง
นี่เห็นบ่
เห็นปะ
นี่เห็นบ่
ขาวจั๊ว
นอบักงามเลยครับขาวจนพูน
สอง
เห็นปะ
ไหลสอง
จะออกสองนี่แต่ว่าทางนี้สิสั่น
โอ้
ทางนี้ฝ้าเอาทางนี้กัน
เยอะๆ เพิ่น เห็นปะ
เดี๋ยวบางแหบจะบ่เห็นเลยครับ
บ่เห็นเด้อยู่ในดินเด้ เอาเอาเรียกจังน้อยมาถามมาตัดเด้อ
อ่อนๆเลยต้นเนี่ย
อ่อนๆเลยเนาะขาวน้องดินเลยนี่เนี่ย
อ่อนแล้วน้องใหม่หัวจะออก
น้องดินครับ
นออ่อนทั้งมีดเขาดีพร้อมบ่
แต่พอบ่เบียไปหาน้ำใหม่บ่ได้เนาะ
บ่เบียวคือปาดบ่เขาเลย
เพิ่นบ่เห็นน้ำใหม่พู
ไปครับ ลั่นปากเลยพี่น้อง
อีกหนึ่งวิธีการเอาค่ะพี่น้อง
ครับพี่น้อง
นี่ล่ะ น้องใหม่นี่บ่าวเบียวเพิ่นกันฝากมาแนะนำบ่าวเบียวอยู่นี่เป็นบ้องสิเอาเด้อนี่เด้อ
โอ้บางสิ่งตัดเอาลนมันเลยครับ
บ้องสิตัดเอาอ่อนๆนี่
ฮ้อนครับ
ปุ๊บ
นี่ครับบาเบียว
นี่พี่น้อง
อึบอึบอึบนี่ ค่ะ
ครับ นี่
โอ้ยมันบ่แม่นบัดตุดุยง นี่ เนาะ
พี่น้องครับไปกันเลยครับ
ต่อเนาะ มีน้ำใหม่ด้วยค่ะ
เดี๋ยวครับพี่น้อง
สองนอไปเถอะ
เป็นดอกนี้เนาะ
น่าเดียว
โอ้เป็นครับนี่ครับ มันก็เสียงเลยครับ ปวดปวดเลย
ต้องเบิ่งดีๆพี่น้องน้องหมอจะซ้ำนี่นึงมื้อนี้นะ นะค่ะ
ครับ
โอ้
พี่น้อง
นี่
ขาเต้า
แบบเอาอยู่นะ
สวัสดีได้เนาะค่ะ นี่พี่น้อง
กิน
นี่นะครับเบื้องหลัง
บ่มี
การทำงานของพี่สาวเสริมกับแม่ดำนะครับพี่น้อง คุยกับพาพี่น้องมา เป็นบรรยากาศน้ำพี่สาวเสริมนี่นะครับ มาเรียนรู้การหาหน่อไม้พร้อมนะครับ
ไป
แล้วก็มาแบกกระสอบหน่อไม้หาหน่อไม้ซอยพร้อมครับ
ครับ
ภาพวิดีโอมาให้พี่น้องได้เห็นนะคุณนะ
<laughs> ดูไปเคลียร์หลังกันไทยไปเลยครับ
ดูว่าเป็นง่ายๆเด้อค่ะ
งาม
บางเทื่อน่ะ
นะครับ ธรรมดาเลยครับพี่น้อง ว่าสิแบบหน่อไม้ก็ได้ ดุนนั่น
บ่มีเหลี่ยมเนาะ
ไทยไปเลยครับพี่น้อง
บ่แม่นว่าจัดสากนี่พี่น้องอันนี้ยังเบาๆนะเธอเนาะไปถือเป้าคกนะ
พวกเข่ง
ขี้กันอยู่นะ ขี้กันอยู่ค่ะ ไม่ยังเตา
วันนี้มาเบียวบ่ได้ไทยน้ำใหม่แล้วครับไทย
สิให้บ้าเวียเบิ้งนี่เด้อเนี่ยอันนอนนั่งดินสิเป็นดินพูนๆนั่นสิเนี่ยใบไม้เห็นบ่
ที่ตัว
เดี๋ยวบ่เห็นหน่อไม้ดินบ้างนะ เด้พุ่นน่ะ
โอ้
ดูพุ่นน่ะไม่น้อยน้อยๆดิ น่ะ ต้องว่าเพิ่นบ่ได้หน่อไม้งามมาล่ะแต่น้อยยาวๆต้องเบิ่งดีๆพุ่นน่ะ
มันโลครับพี่น้อง
โอ้ยอ่อนๆ
อ่อนอยู่อ่อนอยู่
มาเบียวคิดว่าเป็นโลพุ่นเลยนะครับ
เอางานนี้ซะเอา
บ่เบิ่งดีๆก็บ่เห็นนอนเลยเนาะ เบิ่งหน่อไม้นอน
เป็นโหลดิพี่น้องพุ่นน่ะ ดูค่ะให้บ้าวเบียร์เบิ่งกันกันพุ่น
อย่างนี้ที่ทดสอบจะเห็นทดสอบแล้วครับ
นี่ก่อขี้
สำหรับ ตรงป่านี่ถือไล่หน่อไม้กันครับพี่น้อง
นี่น้ำใหม่ขวางมังเสียงกับป่าท้าย ก็เลยน้องใหม่น้องงามพวกเราคนป่าว่าเป็นมาป่าทางหลังน้องใหม่นี่เสียค่ะ
แม่นครับบ้าเบียวกับปาดว่าเป็นเพื่อนแล้วนะ เอาหน่อไม้ไรจะได้ต้องไปแล้วเนี่ย
งามนี่ ออกคักแน่เนาะเธอเนาะ ผลมาอีกจักต้องสองสุดก่อน
นะครับ จะไปครับ เห็นแต่
ดูค่ะคุณ
ไปให้
เห็นป่ะ งามงาม ก็เห็นป่ะน่ะ
งามอยู่ครับ
ให้พี่น้องเบิ่งแม่เปียกให้
ขาว
ขุนเนาะ
นี่ครับ
ขาวจั๊วะ
นี่
เงมเงมดิพี่น้อง มีเท่ากับจนเขาปะได้ อึ๊บ
ครับ
งามงาม
ใช่ พี่มั่นใจแหละ
งามงามพี่น้อง ต้องรอให้ตา โอ้น่ะบ้าค่ะ งามงาม มาใหม่นะ อึ๊บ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  อึ๊บ
ครับ นี่
ดูพี่น้อง ก็เบิ่งอีหลีเติบก็เห็นนี่เนี่ย ขาวจั่วตะละนองนะ โอ้พี่น้องอันน่ะเสริมมาแมนที่ไหนนอหนึ่งน่ะ
อันนี้ขาวจั่วเลย
มาที่นี้ สุดแรกมันจะออกเป็นตาก่อน นอไม้ยังไม่ออกดอก อันนี้ตาหน่อไม้
ครับ
นอนี่เอา โน่ใหญ่เลย
หน่องาม
เด้อพี่น้อง
ปาดหน่อไม้น้อยนี่บ่แม่นเหยียบโลไปบ่ นี่ครับ
พี่น้อง ดูค่ะ
พี่น้อง เขาน้องไม้ด้วยครับ แล้วบัดนี้น้ำมัน ไผ่อันป้านี่แข็งเลยนะครับพี่น้อง
ผมไปป้าแข็งที่สุดเลยค่ะเขาก็ต้องเอาให้ได้ทางออกแน่เขามีหูค่ะ
ครับ
ตั้งโทโลอยู่
ติดโท ปัญหาเก่งครับ เห็นแต่ดินพ้นหน่อยเดี๋ยวมันก็รู้ว่าเป็นน้ำไม้แล้วครับ ว่าแบบยางพานเลย
รุ่นนี้เนาะรุ่นนี้บ้าเบี้ยวกับบ่เห็น
บ่เบี้ยวยางพานนิดนึงแล้วครับ
เอาบ้องน้ำหนักเถอะเนาะ
อร่อยครับ
โอ้ หน่อไม้ครับพี่น้อง
เดี๋ยวค่ะปาดจะตำเขาก็จะอาศัยเอาบ้องตัวนี้น้ำค่ะเนี่ย หอนเอาค่ะ
นี่หน่อไม้นะ
หอนเอาค่ะ
บ้องอันนี้
อย่าถิ่มเด้หาน้องใหม่มาเขา ต้องไม่เพิ่นเปลือง
ระวังมือระวัง
แต่บางมือคือมันนั่นอีกที
ไปพี่น้องต่อครับ
พี่น้องมึงดูจนกระสอบขาด มึงน้องใหม่เอาดูละจนกระสอบขาดอย่างมันใหญ่กระดอกกระเดือดเถอะล่ะ เนาะ โอ้ย
นี่นะครับ
ได้เห็นเบื้องลึกเบื้องหลังแล้วบัดนี้พี่น้องมือนี่
วันนี้กับพาพี่น้องว่าเบิ่งเรื่องราวมีความเตรียมพร้อมนะครับ มาหาน้ำใหม่ซอยที่เราเสริมน้ำนะครับมาเรียนรู้น้ำ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้ำเด้อพี่น้องทั้งสองช่องเด้อค่ะช่องน้องไซน้ำเด้อค่ะ
นะครับ
ล่วงเบื้องลึกเบื้องหลังเสริมกับนายหูดำค่ะ
ครับเดี๋ยวบังเลยเดียวครับพี่น้อง
โอ้หน่อย
เดี๋ยวยางพันรอบมือได้นะครับพี่น้อง
นึกว่าบอกให้ซองเบิ้งดีๆเจ้าหาน้องใหม่เพิ่นยุกนอกจอแล้วมันก็ซองเบิ้งปานว่าน้องใหม่
เหยียบโลนะครับพี่น้อง
ยังบ่ขาด
บ่ขาดน้อยไง
นี่กระดอนเนาะ
โอ้
โอ้โห
ไปครับ
พี่น้องมึงดูปุ่นนะ
นี่
อยู่ในดินมันนี่
นี่ดิ
กินบ่คุณครับ
รุ่นนี้บ่เห็นหรอกค่ะ
สุดนอนเถอะ
นอนนี้
โอ้นอนงามเลย
อยู่ในดินมันต้นเนี่ย
เดี๋ยวนอนนั่งดินครับ
นี่แหละครับน้องไม่แซ่บน้องไม่นั่งดิน โอ้อยู่ในนั้นนะครับ โอ้โหเห็นไหมครับพี่น้อง
มาบอกคนมาเบิ่งเลย ว่าเห็นปะนอนนี่เป็นหยังคือจังเห็นมันปะค่ะ นี่พี่น้อง นอนนี่เป็นหยังคือจังเห็นปะค่ะเขาก็ยึดนอที่เขาเอาเด้อค่ะ
ครับพี่น้องขาวจน
เขาก็ยึดห่อที่เขาเอาละมันจะมีคะแนนกันจังสิน้ำไม่นะ
โอ้มันจะออกสองทาง
จ้าออกสองทาง หาเหลือขั้นต่อไม่ไหมจ้ะ ตอนไม่ออกแน่นอน
งาม
เดี๋ยวผมเอาอีกแล้วครับ อยู่ในดินหมดแล้วครับพี่น้อง
ขาวจั๊ว
โอ้ใหญ่เสียเหลือเกินเลย
ว่าอยู่น้องใหม่พี่เราเสริมมาขึ้นจะน้องงามเลยสิ บริแทนน้องใหม่อยู่นั่งดินครับน้องใหม่ที่อยู่
พูดน่ะ
น้องพ่อโพเลยล่ะ
หลุม
ไปครับ
น้อง
น้องพ่อโพค่ะ
นี่
ไม่เห็นหรอก
หัวจะออกคักออกแน่ น่ะ ทำไมนะ โอ้ เห็นบ้า
หน่อยดิ
ไงน้องงามบ้า ดูพี่น้อง ขาวจั๊วค่ะ
ครับนี่
น้องดูโอ้มึงเนี่ยคนน่ะ
โอ้หน่อยใหญ่ดีอ่ะ
นอเปียเนี่ยเห็นปะต้องเบิ้งคะแนนกันเด้อค่ะเนี่ย
นี่สอง
น้องใหม่ที่ออกจังสีเด้อพี่น้องนี่หนึ่งสองตรงขามกันจังสีเลยตอนนึงมันจะออกได้สองทางค่ะ
ออกสองครั้งเนาะ คนเอาว่าเป็นกับบ่รู้อีเดีย บ่เบียวบ่รู้เลยนะ
โอ้ยตาย
งามหนึ่ง
เนาะ
สอง
สองนอค่ะคู่กัน
ครับ
พี่น้อง
นี่งาม
ลังออกพี่น้อง
ครับนี่
น้ำใหม่ด้วยพี่น้อง ขาวจั๊ว อ่อนๆนี่นะ
วันเลยเนาะงามเลย
มันมีสองนอแบบนั้นอีหลี
สองนอสองนอ
โอ้ยตายค่อยแล้วว่าน้ำมันยังก็อ่อนดีแฮะ
เอาสองนอติดกันเลยตัวนี้
ว่านอเดียวนั่นแหละ
นอไง
มันโค้ง
เอาเป็นโค้งสิพี่ ก็ต้องตัดละทั้งนี้น้ำ
โอ้ อ่อนครับ อ่อนยิง
เพราะมันนอธรรมดาแต่นอนี่
กิโล
พี่น้อง โค้งซ้ายโค้งขวาอีกน้อง
น้องงามเถอะ
โอ้ยพี่เห็นป่ะเนี่ย
นั่น
โอ้พี่น้อง โอ้ ของนอนี่นะมาโพดมาโพดแท้พี่น้อง นอนนั่นดูบัด
โอ้ นอนนี่
มึงนอนหนังไหนดูบัดพี่น้องพุ่นอ่ะ
โคตรมาใหม่
เอาแต่ว่าแก ขยับขึ้นมาอีกเปิด เปลี่ยนทางกันนะ
นี่ ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวนอนไงเพื่อนพี่น้องเห็นไหมครับ
นอใหญ่นองาม พูดนะ โอ้
พี่น้อง
ดูพี่น้อง
ไปครับ พี่น้อง
ดูพี่น้อง โอ้ ทางไหนดีเธอ
เอานี้ ก็นั่นแหละ
โอ้ย โอ้ ดูพี่น้อง
ครับ
นอนแล้วลบตายพุ่นล่ะค่ะ
นี่น้อย ครับ
พุ่นน่ะนอนยากค่ะ
อยู่กลางกวามเนาะนี่
นี่ก็เข่าดีเด้อแต่พนมใหม่ก็ไง น้องใหม่ก็ไงหลายค่ะ ปาดเท่าใดก็ยังบ่ขาด โอ้ มันนี่ไง
ว่าไง ขาดไป หมุนอยู่กลาง ปุ่นน่ะเนาะ
โอ้ ยอม กำลังผมเลยอีกน้อยนึงค่ะ
ครับ ตอนนี้ก็น้อยใหญ่กันครับ
ฟังแต่เสียงนะพี่น้อง
ตอนนี้เสียงเอา ว่าเถอะ หน่อย
น้องเมื่อก่อนนี้
ถึงหน่อย สี่หน่อ ได้ครับ
สีนอบังค่ะส่วนตัดกันค่ะไปเป็นเดี๋ยวพี่น้องมึงดูค่ะแล้วส่วนสิพาไปสรุปผลมื้อนี้เนาะพอละค่ะเพราะว่า น้องใหม่เพิ่นรออีกนิดเดียวมันจะเหิงเลยเนี่ยค่ะ มื้อนี้ก็ส่งสัญญาณที่ดีมากๆเลย
มื้อนี้มาเซอร์วิสทาง
เกินคาดพี่น้อง
ไปครับพี่น้องสรุปผลงานกันครับ ว่าจะออกพี่น้องเห็นหน่อไม้พอดี นี่เห็นมั้ย
งาม นะ
ครับนี่พี่
มันดูเกินคาดไปแล้วพี่น้องมึงน้องใหม่ด้วยนี่ คุณพี่น้องผลงานค่ะมือเนี่ยต่างมาเบิ่งงานพร้อมเนาะค่ะต่างมาเบิ่งงานย้อนตีค่ะเพราะน้องใหม่ยังไม่ถึงฤดูค่ะค่ะปลายเดือนนี้ขั้นฝนตกดีกะรับรองค่ะจัดหนักจัดเต็มอีกคือเก่าเนาะค่ะจังใดสำหรับคลิปนี้ก็จะเอาไว้สนิทเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวเฉิ่มและกันในหูดำพร้อมน้องสายในเด้อค่ะมื้อนี้พาเพิ่นมาเบิ่งงานค่ะซ่องปลาเบี้ยวพาลุยพาแซ่บเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สนิทเนาะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สาวเฉิ่มฮักพี่น้องเด้อค่ะ